เน้นปุ๋ยที่มันละลายน้ำได้ดี ละลายน้ำได้ง่ายนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องประคบประหงมนะครับ คาดว่าอีกตอนนี้ 30 มื้อแล้วครับ ช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่ดูแลมะเขือเทศ ช่วงติดดอกติดผลนี่ครับ ยากที่สุดเลยพี่น้อง เป็นช่วง บอกง่ายๆเป็นช่วงปราบเซียน ปรุงบ่ได้ หรือว่าให้น้ำบ่ถึงนะครับ ดอกเขาจะร่วงเบิดเลยครับ นี่ก็เริ่มสังเกตดีๆ ดอกจะเริ่มเฉาๆนิดๆนะครับ เพราะว่าเจอแดดร้อนๆเข้าไปเบิดมื้อนะครับ ตุ๊ต๊ะพาลุย สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง วันที่ 27 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 เด้อครับพี่น้องผม สวัสดียามแลงๆครับ มื้อนี้ได้มาเบิ่งป่ามะเขือเทศนะครับ ออกดอกเต็มแล้วครับพี่น้อง มะเขือเทศตอนนี้อายุ 37 มื้อนะครับ อายุ 37 มื้อ เริ่มเป็นลูกแล้วครับพี่น้อง เริ่มออกดอกออกลูกนะครับ ลูกก็จะบ่ทันใหญ่ปานใดเนาะครับผม นี่ครับ เริ่มเห็นลูกออกมาแล้วครับ ต้นใดกำลังโต ต้นใดกำลังแตกกิ่งก็ยังบ่ทันมีนะครับ แต่ก็เห็นลูกออกหลายแล้วครับผม ช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนครับ อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ แล้วก็สิตอนเช้าก็สิเย็นๆหน่อยหนึ่งนะครับ นี่แหละครับ ช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่ดูแลมะเขือเทศ ช่วงติดดอกติดผลนี่ครับ ยากที่สุดเลยพี่น้อง เป็นช่วง บอกง่ายๆเป็นช่วงปราบเซียนนะครับ ถ้าเกิดเป็นลูก ออกลูกแล้วนะครับ ออกเป็นลูก ลูกติดขนาดนี้แล้ว แบบนี้ครับ แบบนี้ครับ อันนี้บ่เป็นห่วงครับ ก็คือติดแล้วติดเลยครับ แต่ไอ้รุ่นที่เป็นดอกนี่ครับผม นะครับ ถ้าเกิดอากาศร้อน ถ้าเกิดเฮาบำรุงบ่ได้ หรือว่าให้น้ำบ่ถึงนะครับ ดอกเขาจะร่วงเบิดเลยครับ นี่ก็เริ่มสังเกตดีๆ ดอกจะเริ่มเฉาๆนิดๆนะครับ เพราะว่าเจอแดดร้อนๆเข้าไปเบิดมื้อนะครับ จากปกติให้น้ำแค่ประมาณ 30 นาที 20 นาทีต่อมื้อนะครับ ช่วงอากาศหนาว ช่วงนี้ก็อาจจะขยายไปถึง 40 ถึง 50 นาทีนะครับ ต่อมื้อนะครับ หนาเปี้ยเลยพี่น้อง นี่ขนาดปลูกแบบเว้นหลุมปลูกนะครับ เพราะว่าบางเจ้าเพิ่นเอาทุกหลุมนะครับ ถ้าปลูกทุกหลุมมันก็จะหนานะครับ อย่างที่ผมอธิบายไปในคลิปที่แล้วครับผม ช่วงนี้บำรุงเป็นพิเศษนะครับ ปุ๋ยจากตั้งแต่ตอนที่เฮาปลูกมานะครับ ใส่ปุ๋ยตรากระต่ายสูตรเสมอนะครับ 16 16 16 หรือจะเป็นตรายี่ห้อใดก็ได้นะครับผม สูตรเสมอนะครับ จะเป็นปุ๋ยยี่ห้อใดตราใดนะครับ ต้องเป็นปุ๋ยที่มันละลายน้ำดีๆนะครับ กระสอบละประมาณ 1,200 กว่าบาทนะครับ ตรากระต่าย 1,230 250 ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเขาจะให้ปุ๋ยเขามาทางสายน้ำหยดนะครับ พี่น้องได้ยินเสียงสายน้ำหยดบ่นะครับ ต้องเป็นปุ๋ยที่มันละลายน้ำโดยได้ดีนะครับ ถ้าเกิดเขาบ่ละลายน้ำนะครับ เขามานำตามสายน้ำหยด เขาก็จะตันสายน้ำหยด เฮ็ดให้ปุ๋ย เฮ็ดให้น้ำบ่ไปถึงปลายร่องนะครับ ปัญหาดอกหล่น ปัญหาลูกหล่นก็จะตามมา เพราะว่าเขาบ่ได้รับสารอาหารนะครับ ตั้งแต่มื้อที่ปลูกจนฮอดนะครับ เริ่มออกดอกนะครับ จะเป็นสูตร 16 16 16 สูตรเสมอนะครับ สวนผมใส่ตรากระต่าย สำหรับพี่น้องที่ถามมาเนาะ พอเริ่มติดดอกติดผลแล้วครับ ก็จะเปลี่ยนสูตรนะครับ เป็น 13 13 21 นะครับ ของสวนผมใส่ของยาร่านะครับ กระสอบละ 1,300 กว่าบาทนะครับ ทุกช่วงของการใส่ปุ๋ยจะเน้นปุ๋ยที่มันละลายน้ำได้ดี ละลายน้ำได้ง่ายนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องประคบประหงมนะครับ คาดว่าอีก ตอนนี้ 30 มื้อกับอีก 37 วัน เดือนหนึ่งก็อีก 7 มื้อ โดยประมาณนะครับ คาดว่าอีกประมาณเกือบ 2 เดือนนะครับ ก็จะได้เก็บ สำหรับแปลงอื่นๆ ก็ช่วงนี้ราคาก็บ่ถือว่าโอเคปานใดเนาะครับ ก็แปลงนี้ก็เลยบำรุงให้เขาเต็มที่ ให้เขาดกไปก่อนแหละครับ ราคาเป็นจั่งใดก็อย่างที่ผมบอกนะครับ คนสวนบ่สามารถสิกำหนดราคาอิหยังได้นะครับ ปีกายก็หลายคลิปที่ผมลงไป ปล่อยให้สุกแดงทั้งสวนก็พี่น้องก็เคยเห็นมาแล้วนะครับ พุ้น แดดร่มลมตก งามบ่พี่น้อง โอเคครับผม อัปเดตอายุมะเขือเทศ อัปเดตสวนมะเขือเทศพันธุ์สีดากับพันธุ์ลูกท้อ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ก็พี่น้องอยากทราบอีหยัง พี่น้องอยากได้ความรู้อีหยังก็ทักมาถามได้เนาะครับผม ผมก็สิเข้าไปตอบ หรือก็สิไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ดอกเยอะมาก